ครับดูสิครับนี่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆ อี พี หนึ่ง สองนะครับที่ลงไปนะครับ แล้วนี้ครับ อี พี ที่สามนะครับหนึ่งเดือนแล้ว ดูสิครับนี่คือเห็นไหมฮะ กิ่งชะอมนะครับ นะครับกิ่งชะอม ฝังลงไปในดินนะฮะนี่ฮะ ช่วงปลายๆก็จะโผล่มานิดนึงนะ แล้วก็ ในช่วงที่อยู่ในดินเขาจะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมปลูกไว้เป็นแถวเลยนะเพื่อนๆดูสิครับกำลังแทงหน่อ แล้วก็ นะครับบางตาก็แทงหน่อมานะ เนี่ย เยอะเลยครับผมปลูกเป็นแถวเลยนะตอนนี้กำลังจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะปลูกขายนะครับปกติจะปลูกกินนี่นี่นี่พอดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ บางตาที่เขายังไม่พร้อมเขาก็จะแทงมาที่หลังครับเนี่ย เห็นเห็นยอดไหมฮะ นี่ฮะ ยอด กำลังแทงดินออกมานะครับ อ่าตาไหนที่พร้อมแล้วเขาก็จะออกมาก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ผมปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับ นะครับอันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพื่อน อัปเดตให้ดูครับ อี พี ที่สามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูชะอมที่ปลูกนะครับโดยที่ไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผมไม่ต้องไปตอนไม่ต้องไปปักชำให้เสียเวลานะครับแค่ใช้กิ่งนะครับ ใช้กิ่งของชะอม ครับตัดมานะครับกิ่งขนาดนิ้วเราเนี่ยหนึ่งขนาดนิ้วเราขึ้นไปนะครับได้เลยนะครับ นี่ครับ ปลูกง่ายนะครับปลูกง่าย ครับ เราก็จะไปอัปเดตต้นที่ปลูกไว้นะครับแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะ ปลูกง่ายมากไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับ ปลูกง่ายๆ นี่ครับ ง่ายมาก ใครๆก็ปลูกได้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งราก นะไปไปดูกันเลยนะครับผม ครับกิ่งนี้เราก็ไม่ต้องตัดใบเลยนะสบายเลยนะครับ แต่ว่ากิ่งที่มีใบนะครับเราต้องลดการคายน้ำให้เขานะเราก็ต้องมาลิใบออกนะครับเพื่อนๆ ใช้กรรไกรตัดใบทิ้งนะครับ นี่ฮะใช้กรรไกรตัดใบทิ้ง แล้วก็ตัดยอดด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆตัดยอดด้วย ลิใบนะครับ นี่ฮะ ลิใบออก ตรงยอดก็ตัดออกนะครับเดี๋ยวเขาจะได้แตกใหม่นะครับ นี่นะครับ ระวังหนามนะครับชะอมมีหนามนะครับผม แต่ชะอมไร้หนามอะไรนั้นก็ก็มีนะแต่ว่าผมปลูกแบบมาดั้งเดิมเลยนะครับอันนี้ original นะครับ <laughs> ดั้งเดิมนี่ลดการคายน้ำให้เขานะครับผม เดี๋ยวเราไปขุดหลุมปลูกกันเลยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากครับง่ายๆครับ ครับเมื่อเราเลือกสถานที่ปลูกแล้วนะครับเราก็ขุดดินที่มี ความยาวนะครับขนาดกิ่งชะอมลงได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องลึกมากนะครับประมาณครึ่งหน้าจอบก็พอนะครับเพื่อนๆนี่ผมจะปลูกตรงนี้ผมก็ขุดตรงนี้เลยนะครับปลูกได้เลยนะครับเพื่อนๆง่ายมากๆนะครับประมาณครึ่งหน้าจอบไม่ต้องลึกลงไปหนึ่งหน้าจอบนะครับ ปลูกง่ายมาก ครับเมื่อเราขุดหลุมแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็นำลงไปนอนเลยนะครับกิ่งชะอมนะครับนอนลงไปเลยเหมือนต้นอ้อยเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับปลูกง่ายมากๆไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับนี่ครับหันไปทางทิศใดก็ได้นะครับ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราหันไปทางทิศใดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลบดินเลยครับเพื่อน กลบดินรดน้ำนะครับ กลบดินนะครับ รดน้ำ นะครับแบบนี้นะครับจะเป็นการควบแน่นที่ดีมากนะครับอาศัยการควบแน่นนั่นเองนะ เนี่ย ง่ายมากท่านใดที่ไม่สะดวกรดน้ำแนะนำให้ปลูกฤดูฝนเลยนะฝนชุกๆเนี่ย ที่ว่าฝนติดตกตกติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ จะขึ้นเร็วมากแล้วก็งามมากนะครับดินชุ่มๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราเอาบัวรดน้ำครับ ภาพอาจจะสั่นๆไปบ้างขอโทษขออภัยนะเพื่อนๆรดน้ำครับผม ใช้มือซ้ายนะครับ ถือกล้องแล้วก็ถ่ายนะครับแต่ก็นำเสนอสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเนี่ยรดให้ชุ่มนะครับ รดให้ชุ่ม ท่านใดไม่สะดวกรดน้ำนะครับก็สังเกตเอาแล้วกันว่าดินมันแห้ง รด ครับผมประมาณ สองถึงสาม วัน นะ สองถึงสาม วันดินมันแห้งก็รดครับผมแต่ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับ ฤดูฝน สบายเลย ฝนตกอาทิตย์หนึ่งตก อ่าสองครั้งนี่ก็ไม่ต้องรดแล้ว นะฮะสบาย ครับรดให้ชุ่มแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะอาศัยความชุ่มชื้นนะครับอาศัยการควบแน่นเดี๋ยวเขาจะ แทงหน่อขึ้นมาเดี๋ยวไปดูต้นที่ปลูกไว้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็แทงหน่อโตมาแล้วนะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วผมทำเป็น อี พี หนึ่ง สองไปแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับปลูกง่ายนะครับผม ครับดูสิครับนี่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆ อี พี หนึ่ง สองนะครับที่ลงไปนะครับ แล้วนี้ครับ อี พี ที่สามนะครับหนึ่งเดือนแล้ว ดูสิครับนี่คือเห็นไหมฮะ กิ่งชะอมนะครับ นะครับกิ่งชะอม ฝังลงไปในดินนะฮะนี่ฮะ ช่วงปลายๆก็จะโผล่มานิดนึงนะ แล้วก็ ในช่วงที่อยู่ในดินเขาจะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมปลูกไว้เป็นแถวเลยนะเพื่อนๆดูสิครับกำลังแทงหน่อ แล้วก็ นะครับบางตาก็แทงหน่อมานะ เนี่ย เยอะเลยครับผมปลูกเป็นแถวเลยนะตอนนี้กำลังจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะปลูกขายนะครับปกติจะปลูกกินนี่นี่นี่พอดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ บางตาที่เขายังไม่พร้อมเขาก็จะแทงมาที่หลังครับเนี่ย เห็นเห็นยอดไหมฮะ นี่ฮะ ยอด กำลังแทงดินออกมานะครับ อ่าตาไหนที่พร้อมแล้วเขาก็จะออกมาก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ผมปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับ นะครับอันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะเพื่อน อัปเดตให้ดูครับ อี พี ที่สามครับ แล้วนี่ที่ผมปลูกแบบควบแน่นนะครับฝังดินนะครับไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ปลูกไว้ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้นสูงมากเลย เดี๋ยวจะทำการตัดนะครับยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ตัดไปกินได้เลยนะครับเนี่ยปลอดสารนะครับปลูกแบบธรรมชาติมากเลยเพื่อนๆอันนี้ผมปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับแถวนี้นะครับ ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็พากันพูดนะครับบอกโอ้ตื่นเต้นใหญ่เลยพี่เจเอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับนะ ฮะน้องก็บอกว่ามันง่ายขนาดนั้นเหรอพี่เจเอนะครับ เห็นไหมฮะมีชะอมให้เก็บกินนะครับ ออกยอดเยอะเลยนะครับตอนนี้ปลูกไว้ได้หนึ่งปีแล้วนะครับสำหรับชะอมนะครับปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ง่ายแบบไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับแตกยอดให้รับประทานนะครับ ชะอมทอดชุบไข่น้ำพริกกะปินะครับแกงส้มชะอมทอดนะครับ นี้ใบอาจจะเหลืองๆหน่อยนะครับเอไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมทำแบบธรรมชาติเลยนะครับ confirm ครับว่าง่ายแบบนี้จริงๆครับเพื่อนๆ ครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับก็ฝากติดตามนะครับเจ๊เอ๋ก็กำลังขยายพันธุ์ตอนนี้กำลังทำขายนะครับเพราะว่าจะ ไปแปรรูปนะครับทำเป็นชะอมทอดไข่ขายแล้วก็เป็นแกงส้มชะอมทอดนะครับจะทำกินทำขายตอนนี้ก็กำลังขยายพันธุ์ชะอมนะครับแล้วก็ว่าจะปลูกขี้เหล็กด้วยนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าปลูกขี้เหล็กปลูกยังไงอะไรยังไงนะครับท่านใดมีความรู้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ นี่คือชะอมนะครับที่ปลูกแบบปลอดสารเลยนะครับ รับประทานชะอมเจ๊เอ๋คือปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมันเหลืองๆแบบนี้อาจจะเป็นสีเสื้อหรือเปล่าสะท้อนใส่ก็คือ เดี๋ยวเราจะทำปุ๋ยชีวภาพนะครับผมปุ๋ยชีวภาพเพื่อที่จะมาใส่บำรุงต้นไม้นะครับในไร่ในสวนของเรานะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมการทำปุ๋ยง่ายๆกันนะครับกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ครับดูสิครับแทงหน่อออกมาจากดิน น่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆ โตเร็วมากเลยครับเดือนเดียวนะครับเนี่ยครับผม ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับท่านใดจะขยายพันธุ์นะใช้กิ่งง่ายๆครับผมไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับเพื่อนๆ และพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สุขภาพดีนะครับทุกท่าน ทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Kick.